สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rainy Day Station ของฝนกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนฝนก็จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะเกี่ยวกับเอกสารนะคะที่เราจะต้องเตรียมเอาไปรับโควต้านะคะของ Work and Holiday Visa นะคะ อย่างที่ฝนเนี่ยได้แจ้งทุกคนไว้สักประมาณ 2 อาทิตย์ก่อนนะว่าฝนจะมาแจ้งให้ทราบนะคะว่าเอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ฝนก็จะมาบอกให้ทุกคนได้ทราบ แล้วก็เตรียมตัวรับโควต้า Work and Holiday Visa Australia ในรอบต่อไปนะคะ รอบแรกนะคะของปีนี้นะ ปี 2568 นะคะ ก็เพิ่งปิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภามีนาที่ผ่านมานะคะ ส่วนรอบ 2 นะคะ ก็จะเปิดในช่วงของกรกฎาหรือมิถุนาปีนี้นะคะ ซึ่งก็อีกไม่กี่อาทิตย์นี้เองนะเขาก็จะประกาศวันนะคะที่จะไปรับโควต้านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะฝนจะมาแจ้งให้ทราบนะคะว่าเอกสารเนี่ยเราใช้อะไรกันบ้างสำหรับใครที่พลาดในการรับโควต้า Work and Holiday Visa Australia ครั้งที่แล้วนะคะของปีนี้นะรอบแรกผ่านไปแล้ว ใครที่พลาดเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะทุกคน เพราะว่าเขาทางออสเตรเลียเนี่ยเขาประกาศรับปีละ 2 ครั้งนะคะ ครั้งละประมาณ 2,000 คนโดยประมาณนะคะจำนวนเนี่ยอาจจะไม่แน่นอนก็แล้วแต่เขาประกาศจะอยู่ที่ประมาณ 1-2,000 คนในแต่ละรอบนะคะ ก็สำหรับรอบต่อไปนะคะทุกคนก็คือช่วงของเดือนมิถุนายนกรกฎานะคะฝนเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับการกดรับโควต้าไปแล้วนะว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ ทุกคนฝนจะขึ้นวิดีโอข้างล่างไว้ให้นะคะ อันนี้นะคะเป็นวิดีโอที่ฝนทำไว้นานสัก 2-3 ปี 4 ปีแล้วล่ะ แต่ว่าก็คือไม่ต้องไปคือ process เนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคนแต่ทุกคนไม่ต้องไปดูในเรื่องของวันที่นะก็คือวันที่นี่ก็มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละปีนะคะ ส่วนวันเนี่ยเขาจะกำหนดเวลามาบอกเราใกล้ๆใกล้ๆแบบว่าใกล้ๆที่มันก็ไม่ได้ใกล้มากนะ แต่ว่าอยู่ในช่วงที่เขาประกาศอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงของเดือนรอบแรกของทุกๆ ปีเนี่ยก็จะเป็นช่วงของเดือนมกรากุมภานะคะ แล้วก็รอบ 2 ของทุกๆ ปีก็จะเป็นช่วงของมิถุนากรกฎานะคะ แต่ว่าวันที่เนี่ยเขาจะประกาศที่ไหนประกาศในเว็บไซต์ของดยนะคะ ก็คือกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ ทุกคนก็ค่ะสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นี้ข้างล่างนะคะ โอเค หลังจากที่เราเนี่ยจะไปกดโควต้าเพื่อรับคือ Work and Holiday Visa เนี่ยไม่สามารถที่จะสมัครได้ตามใจนะทุกคนเราต้องรับโควต้าได้โควต้ามาถึงจะสามารถไปสมัครวีซ่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องกดโควต้าให้ได้นะคะ การกดโควต้าให้ได้ก็ต้องติดตามข่าวสารติดตามวันเวลานะคะ แล้วก็เร็วๆนะเราต้องเร็ว <laughs> เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะ โดยปกติแล้วเนี่ยโห5นาที 10 นาที 20 นาทีเนี่ยก็คือหมดแล้วจบนะคะพันกว่าคนหรือ 2,000 คนนะคะ ก็ จบนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเร็ว โอเค ทีนี้มาดูขั้นตอนนะ ทุกคนไปดูวิดีโอที่ฝนบอกไว้นะคะ ส่วนเราจะไปรับโควต้าได้ยังไงเนี่ย อันดับแรกต้องไปสมัครต้องไปกดรับ username and password ก่อน พอรับ username and password เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปล็อกอินนะคะ ไปเข้าระบบในวันที่เขาบอกว่าวันนี้เขาจะเปิดรับโควต้าตอนกี่โมงอะไรอย่างนี้นะ ล็อกอินเข้าไปรอเลยนะคะ แล้วเขาเปิดปุ๊บ9โมงสมมติกดปุ๊บให้ได้นะคะ สมมุติว่าเรากดรับโควต้าได้แล้วนะคะ สมมุติเราได้แล้ว คราวนี้ละค่ะ ก็คือมาส่งเอกสาร เอกสารเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ฝนจะมาบอก อันดับที่1นะคะ ก็คือใบสมัคร ใบสมัครเนี้ยเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดนะคะ ที่กรมของกิจการเด็กและเยาวชนได้เลย แต่เราจะเข้าไปรับได้เนี่ยก็ใบดาวน์โหลดใบสมัครได้เนี่ยหมายความว่าเราต้องกดโควต้าได้แล้วนะคะ ก็คือกดโควต้าได้แล้ว แล้วก็ไปกดดาวน์โหลดใบสมัคร กรอกใบสมัครเสร็จเรียบร้อยนะคะเอกสารที่ 2 ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ทะเบียนบ้านนะคะ ไม่จำเป็นต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนก็ส่งไปอย่างนั้นเลยเซ็นสำเนารับรองถูกต้องนะคะพาสปอร์ตนะคะ ก็อายุไม่ต่ำกว่า 6 เดือนนะคะมีอายุไม่ต่ำกว่า 6 เดือนนะ ห้ามแบบใกล้หมดอายุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ผลสอบภาษาอังกฤษนะคะ ผลสอบภาษาอังกฤษนี่สำคัญนะทุกคนก็คือใครที่ตอนนี้ยังไม่ได้สอบนะ ต้องไปสอบไว้ก่อนนะคะ ก็คือวันกดเอกสารได้กดโควต้าได้ปุ๊บก็คือต้องยื่นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปกดไปเตรียมเอกสารไว้ก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปกดโควต้านะคะ ก็คือการสอบภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ว่าจะเป็น IELTS หรือว่า PTE นะคะ IELTS เนี่ยอยู่ที่ขั้นต่ำคะแนน 4.5 นะคะ ก็คือไม่ต่ำกว่า 4.5 นะคะ ส่วนคะแนน PTE นะคะ ไม่ต่ำกว่า 30 นะคะ ทุกคนจะต้องได้ตามนั้นนะ แล้วก็วุฒิการศึกษานะคะ จบปริญญาตรีนะคะ แล้วก็หนังสือข้อตกลงนะคะเนี่ยหนังสือข้อตกลงในการไป Work and Holiday Visa นะคะ ก็คือสามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้ที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนเว็บไซต์ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็บัตรประชาชนแล้วก็ทะเบียนบ้านของผู้บันทึกข้อตกลงนะคะ ก็คือเกี่ยวกับหนังสือข้อตกลงต่างๆเนี่ยก็ต้องมีคนเซ็นนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพ่อแม่เราอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นใครก็ได้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นแผนการเดินทางนะคะ แผนการเดินทางมีอะไรบ้างนะทุกคน แผนการเดินทางเนี่ยเราเขียนอะไรบ้าง เราก็เขียนแนะนำตัวเราไปสักย่อๆนะคะ แล้วก็บอกว่าเรามีความสนใจอะไรในออสเตรเลีย อย่างเช่น เราอยากจะไปทำงานอะไรเพื่อประสบการณ์อะไร มาต่อยอดอะไรในชีวิตเรา เราอยากจะไปเที่ยวที่ไหนที่เราสนใจนะคะ เขียนเป็นย่อๆประมาณ1หน้ากระดาษนะคะ ก็สามารถที่จะเอาวันนี้ส่งควบคู่กันไป นั่นหมายความว่าเรากดโควต้าได้แล้วนะคะ แล้วเราก็ส่งเอกสารพวกนี้ไปเพื่อที่จะรับหนังสือรับรอง หนังสือรับรองตัวนี้นะคะ ก็คือเอาไปสมัครวีซ่า นะคะ หลังพอเราได้หนังสือรับรองมาแล้วสมมตินะคะเขาตรวจเอกสารอะไรครบหมดแล้ว แล้วเราผ่านเกณฑ์อะไรเงี้ยนะคะ อ๋อฝนลืมบอกไปWorkandholidayvisa กำหนดอายุไม่เกิน 30 ปีนะคะ ไม่เกิน 30 ปี จากวันที่คุณสมัครนะคะวีซ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย make sure นะคะว่า อายุเราเนี่ยไม่เกิน 30 ปีในวันที่เราส่งเอกสารไปนะคะ ไปให้เขาตรวจสอบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเกินแล้วก็จะไม่ได้นะทุกคน ถ้าเกินแล้วเนี่ยคือเขาก็จะไม่รับนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้แน่ใจว่าวันเดือนปีเกิดของเราไม่เกินสมมุติเราไปสมัคร Workandholidayvisa สมมติวันที่ 30 มิถุนา สมัครวันที่ 30 มิถุนาแต่ว่าเราครบ 30 ไปแล้ววันสมมติวันที่ 29 มิถุนาเนี่ยเราครบ 30 ไปแล้วอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะทุกคนก็คือ เขาจะไม่ได้ดูปีนะ คือสมมติปีนี้เราอายุครบ 30 แต่ว่าเราจะครบ 30 เดือนธันวาอะไรเงี้ยก็คือได้นะทุกคนเขาจะดูวันที่ที่มันเป็นแบบเป็นตรงๆเป๊ะๆอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่ได้ครบรอบถ้าแบบ เราเกิดเดือนธันวาอะไรเงี้ยเราไปสมัครเดือนมิถุนามันก็ยังได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ให้เกินวันเกิดเราก็แล้วกันนะคะ เมื่อครบ 30 ปีบริบูรณ์นะคะ อันนั้นคือสิ่งที่เขากำหนดมา แล้วก็พอรับหนังสือได้หนังสือมาแล้วก็ไปสมัครวีซ่านะคะ ซึ่ง เอกสารต่างๆก็คือเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมที่ฝนแจ้งไว้นะคะ ก็คือบวกกับหนังสือรับรองที่เราจะได้มากับทาง กรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ ก็ยื่นแนบกันไปทั้งหมดนี้เลยนะคะ ก็ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะเกี่ยวกับ Workandholidayvisa นะคะฝนก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวแต่เนิ่นๆนะ เพราะว่าเอกสารค่อนข้างเยอะ แล้วกว่าสมมติเราจะไปสอบ IELTS บางทีคะแนนอาจจะยังไม่ได้หรือยังไม่ผ่านอะไรเงี้ยนะ ก็ต้องสอบแล้วสอบอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเตรียมตัวนะคะ ให้พร้อมนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินไปสอบหลายรอบเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยสอบ IELTS หรือว่าสอบ PTE ผลสอบภาษาอังกฤษพวกนี้ค่ะ มันก็ ใช้เงินเยอะเหมือนกันเนาะอ๋อฝนลืมบอกไปนะคะทุกคนจำนวนเงินที่มีในบัญชีนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาต้องการเงินในบัญชีอยู่ที่ 5,000 เหรียญนะคะ หรือประมาณ 120,000 โดยประมาณนะคะของเงินไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีstatement ด้วยนะคะ แล้วก็ statement ต้องเป็นชื่อของเราเองเท่านั้นนะคะ จะเป็นหนังสือรับรองจากธนาคารก็ได้นะคะ ให้ธนาคารเขาปั๊มแล้วก็เซ็นมานะคะ ว่าเรามีเงินในบัญชีจำนวนเท่านี้ หรือจะเป็น statement ก็ได้นะคะ ที่ไปขอจากทางธนาคารแต่ต้องมีลายเซ็นของธนาคารด้วยนะคะ เพื่อเป็นการรับรองนะคะ ยอดเงินในบัญชีของเรามีอายุไม่ต่ำกว่า 30 วันนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะคร่าวๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืม เข้าไปที่ กรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ ในเว็บไซต์ก็จะแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะ เกี่ยวกับวันเวลานะคะ ที่เขาจะกดรับโควต้ากันนะคะ ก็อย่างที่ฝนแจ้งไว้นะคะ รอบ2เนาะก็เข้าไปดูไปเช็คดูเรื่อยๆนะคะ หรือไม่ก็กดไลค์กด Subscribe ในช่องวิดีโอของฝนก็ได้นะคะ ฝนจะมาคอยแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะ เกี่ยวกับข่าวสารแล้วก็วีซ่าต่างๆของออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ใครที่ อยากคอยติดตามข่าวสารอื่นๆนะคะ เป็นวีซ่าอื่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะไปกด ติดตามแล้วก็ไปกดไลค์เพจ Facebook นะคะของช่อง Rainy Day Station นะคะ เป็น Rainy Day in Australia นะคะสำหรับช่อง YouTube ฝนขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะคะ ก็ไปดูข่าวสารข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับวีซ่าออสเตรเลียได้ที่นั่นนะคะสำหรับวันนี้นะฝนก็ต้องไปแล้วนะคะทุกคนนะคะสำหรับ วิดีโอหน้านะคะฝนจะเอาวีซ่านักเรียนนะคะ มาแจ้งให้ทุกคนทราบว่าตอนนี้ความคืบหน้าของวีซ่านักเรียนไปถึงไหนกันแล้วบ้างนะคะ แล้วก็ คนที่จะสมัครวีซ่านักเรียนตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เตรียมตัวยังไงเอกสารอะไรนะคะ อย่าลืมติดตามวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย